สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ตกหมึกกันนะครับ ที่ บ่อทองหลางนะฮะ ตอนนี้เราก็ไปตกจุดเช็คอินนะครับ บ่อทองหลาง บางสะพานมีแต่ยังไม่จับครับ เห็นนี่นี้เราก็ มาตรงที่ปากอ่าวนะครับ เห็นเพื่อนเขาได้อยู่นะ ก็ตกอยู่คนคนหนึ่งฮะ ก็กุกกวักมือเรียกนะฮะ ใสสวยด้วยนะ เราก็ จะไปลองดูฮะ ทีแรกเราว่าจะมาทางนี้แหละฮะตกสัก สี่ห้าไม้ไม่มีตัวก็ จะมา แต่ทีนี้ เพื่อนเข้ามาก่อนก็เลยปล่อยเข้ามา ปล่อยเข้ามาแล้วก็ ยังไงนะ จะมาแย่งเขาก็ไม่ดี <laughs> แย่งที่เขา ไม่ได้ครับ เห็นเขากวักมือเรียกก็ มามาถ่ายทำให้เขาหน่อย ครับเขาได้ สามสี่ตัวแล้วมั้ง ตัวใหญ่ด้วยครับแป๊บเดียวถ้ามีตัวแป๊บเดียวแหละฮะ <coughs> ไม่นานครับไม่นาน มาอะไรเนาะสองสาว เก็บปู มาทำอะไรครับ
หาหอยนางรม
<laughs> อ๋อ มี น้ำกำลังขยับขึ้นนะฮะ นี่ เราก็จะไปยากสักหน่อยเราก็กลัวเปียกนะฮะ <laughs> กี่ตัวแล้ว ฮะ เจ็ดตัว ใสสวยด้วย เพื่อนก็ได้อยู่ เจ็ดตัวแล้วมาแป๊บเดียวนะถ้ามีตัวแป๊บเดียวแล้วฮะ จับปุ๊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 บโอเค เนี่ยเรา น้ำขึ้นไวมากเลย ทำไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ครับ เพื่อนเขาก็ได้แล้วตัวหนึ่งนะฮะ โอเคครับ นี่เขาก็ มอบหมึกให้น้องๆครับไปกินบ้าง <laughs> นะครับ คือก็ไม่ได้เยอะฮะ ก็พอได้ นิดๆครับแต่พี่เขามีน้ำใจครับ เอาหมึกให้น้องๆไป ครับผมขอบคุณพี่เขาเนี่ยแหละครับ ครับ นี้ความมีน้ำใจนะฮะ บางคนเราก็ ไม่เคยได้กินสดๆมั่งเราก็อยากกินมั่งนะฮะ พี่เขามีน้ำใจครับผม คนดีของบางสะพานครับ บ่อทองหลางครับผม นี่ก็พี่เขาได้ประมาณหกเจ็ดตัวก็ให้น้องไปสักครึ่งหนึ่งแล้วนะ <laughs> ยังไงก็พี่เขาก็หาใหม่ได้นะ โอเคครับ ขอบคุณมาก ยังไงก็อย่าลืมช่องผมด้วยนะฮะ สมหวังสายลุย ครับผม ตอนนี้เราก็ จะไปตีไปตกที่อื่นแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขา พี่เขาลงลุยแล้ว ตรงอ่าวนี่แหละฮะ ก็มีตัวอยู่วันนี้เขาได้เจ็ดแปดตัวก็ ให้แบ่งให้น้องๆเข้าไป จะชิมดูซาซิมิฮะ หมึกสดนะฮะ ถามซื้อพี่ก็ ยังไงเขาบอกว่า ไม่ขายหรอกแบ่งไปกิน นะ แล้วก็ โอเคครับ ก็โอเคอยู่ ก็ลองติดตามชมกันต่อไปครับ ทีนี้ผมก็จะไปที่ดอนสำราญลองดูนะฮะ โอเคครับขอตัดไว้เพียงแค่นี้ก่อน ครับ ก็เลี้ยวลงตรง อ่าบ้านดอนสำราญนะครับตรงรีสอร์ทตรงปากคลองนะ นี่ปากคลอง ที่จอดเรือนะ นี่เราก็ไปตรง หินที่ปากคลองนะฮะ จะลองดูว่ามีคนตกอยู่ ไปขอถามก็ดู ว่ามีตัวหรือเปล่านะ มีอยู่สองคนตกหมึกอยู่ สองคนนะฮะ เรา จะไปถามเขาดู มีตัวหรือเปล่า มีไหมเนาะ <laughs> แต่ไม่มีหรอกน้ำเพิ่งขึ้นเนาะ รอให้น้ำเต็มเต็มหน่อยนะแถวนี้ น้ำตื้นมาก ลงไปยี่สิบเมตรยังไม่ถึงเอวเลย ไปถามเขาดู ไม่ใช่จุดหมายของเรานะ จุดหมายของเราคือ วัดทางสาย นะ วัดทางสายอันนั้นก็รอน้ำขึ้นเหมือนกัน ครับผมเดี๋ยวไปถามเขาดู พอได้ตัวกัน ครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาครับ เพราะว่าถามเขาดูแล้วก็ มีตัวนะครับหมายนี้ มีตัวแต่ยังแต่ยังไม่ได้ตัวนะฮะ เขามาประจำเขาบอก น่าตกมาก มันเป็นแนวหินยื่นออกไปนิดนึง แต่ว่ามันเป็นน้ำตื้นนะ ไม่ลึก แล้วก็ดู ดูแล้วหมายสวยนะ ตก ชายฝั่ง โน่นเราจะไป เราจะไปโน่นครับ ภูเขาโน่น วัดทางสายนะฮะ เราเราจะไปตรงนู้นนะฮะ ครับก็คอยติดตามชมครับผม พอก็มาถึงนะครับวัดทางสายนะตรงเขานี่แหละวัดทางสาย เนี่ยก็มีสมาชิก เพื่อนๆนักตกหมึกตกปลามา ประมาณ สี่ คนนะครับ เฉพาะคนที่ตก นะฮะ แล้วก็มีสาวๆมาเป็นกองเชียร์มั้ง สามสี่คนเหมือนกัน ก็ไปสังเกตการดูว่าเขาได้ตัวหรือไม่ นะ ครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางไกลนะฮะ ถ้าจะมาตกหมึกก็ ดูตารางน้ำก่อนนะครับ ดูอากาศด้วยนะฮะตารางอากาศดูกรมอุตุด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามาทางไกลแล้ว อ่ามาแล้วมาเจอน้ำเสียน้ำเน่าอย่างเงี้ยนะ มันจะเสียเสียเวลาเสียเที่ยวนะครับ เพื่อนๆยังไงก็ อ่าอย่าลืม อ่าสอบถามมาได้นะครับทาง อ่า ไอ คอมเมนต์มาได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ว่าน้ำดีน้ำไม่ดีก็ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเที่ยวเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางไกลที่จะมาตกหมึกนะฮะ ยังไงก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ที่ติดตามชมนะครับผม ก็ อย่าลืม นะครับ ถ้ายังไงถ้าอยู่ไกลพื้นที่ก็ ถ้าจะมาตกหมึกก็สอบถามได้นะครับ น้ำดีไหมอะไรประมาณนั้นนะครับน้ำดีไหมคลื่นแรงไหม อย่างเงี้ย สอบถามมาได้ก่อนนะครับ แล้วจะตอบทันทีนะครับผม ขอบคุณครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ติดตามชมแล้วก็มามาเที่ยวแล้วก็มาตกหมึกมาด้วยนะครับ อยู่ที่จังหวัด สมุทรสาครนะครับ <laughs> มา มา มาตาม นี่เลยนะครับมาตาม ติดตามชมนะครับ ทาง YouTube ครับผมขอบคุณมากๆครับ ให้จะตอบให้นะครับ ผม เรียกว่าถาม น้องๆก็ดูแล้วนะครับมัน มันน้ำไม่ดีเขาก็ไม่ได้ตัวกันนะฮะ เขาก็จะกลับกันละ ทีนี้เราจะทำไง <laughs> นะฮะ นะตรงนี้ก็น้ำไม่ค่อยดีนะครับไม่เหมือนดอนสำราญนะฮะช่วงนี้ หาดดอนสำราญเนี่ยตรงที่ไอ แวะเข้าไปตรงมีหินยื่นๆออกมานะฮะ ก็รู้สึกว่าจะมีตัว นะครับเขาบอก แล้วก็ ช่วยกัน สร้างสรรค์สังคมไทยนะครับคนที่ น้องๆเขา มาขอซื้อหมึกแต่แต่พี่เขาไม่ขายให้เราเขา เขาให้ เขาให้ไปกินฟรีนะเขาแบ่งแบ่งแบ่งกันไปกินนะฮะ นี่คือสังคมไทยที่ดีได้คนแบบนี้สัก อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยก็คงจะดีนะครับ ครับผม ก็ ถ้าเป็น อย่างนั้นก็คงจะสุดยอดแล้วนะครับ ครับผม วันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ละเพราะว่าน้ำน้ำไม่ค่อยดีหรอกครับถ้าตกก็คงจะไม่มีตัวครับผม นะตรงนี้ ครับ แต่ก็จะรอดูตอนมืดๆลองดูว่าให้น้ำขึ้นเต็มที่ก่อนนะ ว่าจะมีตัวไม่มีตัวนะครับ ก็คงจะ ถ้ามีตัวก็คงจะ อ่า สรุปผลให้ดูนะฮะ น้องๆก็ไปกันแล้วครับผม ครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ